ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสาม มีนาคม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสาม มีนาคม เลข ห้า ตัวตรงออก เก้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์ เลข สาม ตัวบนออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดศูนย์ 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 เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่งเก้า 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 ครับ เรามาดูผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังกันครับ งวดวันที่ สิบสอง เลข สี่ ตัวออก หนึ่งศูนย์แปดหก เลข สาม ตัวบนออก ศูนย์แปดหก เลข สอง ตัวล่างออก สี่ศูนย์ งวดวันที่ สิบเอ็ด เลข สี่ ตัวออก สี่เก้าสองหนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เก้าสองหนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก สามเก้า งวดวันที่ สิบ มีนาคม เลข สี่ ตัวออก สี่เจ็ดสามสี่ เลข สาม ตัวออก เจ็ดสามสี่ เลข สอง ตัวล่างออก ศูนย์ห้า ครับ